ตอนนี้ปัญหาที่เกิดกับวงการพระคือคนที่ไม่ใช่เซียนพระจริงๆอ่ะใช้โซเชียลในการหลอกเงินจากคนที่สนใจพระเครื่อง เร็วกว่าโดยผิดกฎเกณฑ์ของคนวงการพระคนทำเก๊เนี่ยเขาหลอกเมื่อถ้าบอกวิธีการผลิตจริงๆอ่ะเดี๋ยวคนก็จะไปจับได้ว่าเก๊มาดูยังไง SK Check ทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาจุดบอดของวงการพระที่เกิดขึ้นแล้วไม่มีใครแก้ซึ่งเมื่อรู้ว่าแท้แล้วเนี่ยใครก็หลอกเราไม่ได้ใครที่มีปัญหาเรื่องจะจ่ายค่าเทอมลูก
อืม
ใครที่มีปัญหาที่จะใช้หนี้ใช้สิน
ต้องใช้เงินฉุกเฉิน
อาจจะฉุกเฉิน SK Check จะทำให้เจ้าของพระเป็นเศรษฐีไม่ใช่เซียนพระเป็นเศรษฐี คือจริงๆอ่ะพระเครื่องเนี่ยมีมูลค่าสูงมากนะปัจจุบันแต่ชาวบ้านไม่รู้
อืม
เจ้าของพระไม่รู้แล้วปัจจุบันเศรษฐกิจแบบนี้ ทุกคนอ่ะบางคนมีสภาวะเป็นหนี้เป็นสินพระเครื่องจะเป็นสิ่งสุดท้ายเลยที่จะเอาออกมาเพราะอะไรเพราะกลัวโดนเซียนพระหลอกคนจะพอนึกถึงเซียนพระก็จะคิดว่าเอาพระไปดูเดี๋ยวเซียนก็หลอก
อา
อ่ะแล้วจริงๆอ่ะก็คือมีเคสโดนหลอกบ่อยๆจริงๆ
อืม
เห็นไหมครับพระองค์ละแสนเอาไปให้เซียนพระดูเซียนพระจะหลอกเราได้อย่างเดียวนะครับบอกว่าพระเราเก๊พอบอกว่าพระเราเก๊เนี่ยเราก็คิดว่าเก๊จริงๆดังนั้นอ่ะอะไรนะที่จะช่วยให้คนที่มีพระในบ้านไม่ถูกหลอกน้องว่าพี่เดี๋ยวนี้ผมเขียนแอปให้พี่ได้นะก็ไปเขียนแอปตัวหนึ่งขึ้นมาสามารถใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปพระแล้วส่งมาให้เราตรวจได้เลยถ้าอย่างนี้ ก็ช่วยชาวบ้านได้จริงๆเนี่ยแหละเมื่อเทคโนโลยีมีแบบนี้สามารถทำได้จะเกิดประโยชน์กับชาวบ้านได้จริงๆ
อืม
ก็เลยทำแอปพลิเคชันขึ้นมาโดยตั้งชื่อว่า SK Check ซึ่งเราทำครั้งแรกแอปตัวนี้ไม่สามารถใช้ AI ดูได้ดังนั้นก็ต้องลำบากไปรวมเซียนพระหรือบุคลากรที่ดูพระเป็นจริงๆเนี่ย เอาเข้ามารวมตัวกันว่าเราจะมาร่วมกันทำสิ่งเหล่านี้ไหม
ให้อยู่ในแอปพลิเคชันนั้น
ใช่ครับบางคนถามว่าพระเครื่องดูจากภาพได้ไหมจริงๆพระเครื่องเป็นของที่ดูง่ายมากเราดูโทรศัพท์100 ปียังไงกับโทรศัพท์สมัยนี้ เหมือนกันครับดังนั้นการดูพระเครื่องดูง่ายๆแค่นี้ใช้ความเก่าในการดูและรู้ให้ได้ว่าในยุคนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีอะไร
อืม
ซึ่งอย่างเหรียญโบราณเหรียญแพงๆเป็นเหรียญที่มี วิธีการผลิตแบบแค่ตีกระบอกกับเลื่อย ยังไม่มีปั๊มตัด
อืม
ถ้าอย่างเหรียญปู่สุขเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังเนี้ยเป็นปั๊มตัดก็ให้รู้ทันทีว่า ไม่ได้สร้างยุคนั้น
อืม
ก็คือเก๊หรือย้อนยุคถามว่าเซียนพระทำไมเวลาส่งรูปถามเซียนพระดูแวบเดียวขอซื้อขอดูล่ะจริงๆอ่ะเขาเห็นภาพเขารู้แล้วว่าแท้หรือเก๊ แต่เขาไม่บอกเพราะอะไรให้เอามาดูเพราะถ้าบอกแท้เดี๋ยวไม่ขายให้แต่อย่างแอปพลิเคชันของเราเนี่ยไม่ได้เน้นในการที่อยากจะได้พระเขาอยากให้ ความจริงกับเขาในเบื้องต้น
อา
คือได้เหมือนกับมีเซียนเป็นที่ปรึกษาเมื่อทำแอปพลิเคชันใน1เดือนแรกโอเคก็จึงเปิดให้ใช้จริง
ครับ
จนมาถึงณปัจจุบันแล้วในแอปพลิเคชันเนี่ยในปุ่มนั้นน่ะมันจะมีปุ่มกดขอซื้อด้วย ถ้าพระอะไรอ่ะที่เป็นพระที่มีมูลค่าทางวงการ
ปุ่มขอซื้อ สมมติว่านะเอาสมเด็จหลังตาแผ่นดินมา
ครับ
ถ่ายรูปส่งเช็ค
สนใจ
เซียนดูแลแท้
ติดต่อขอซื้อ
กดปุ่มขอซื้ออ๋อ
ตอนนี้ปัญหาที่เกิดกับวงการพระคือคนที่ไม่ใช่เซียนพระจริงๆอ่ะใช้โซเชียลในการหลอกเงินจากคนที่สนใจพระเครื่องเร็วกว่าโดยผิดกฎเกณฑ์ของคนวงการพระเซียนพระนะครับเขาจะไม่ขายพระราคาแพงเกินไปแล้วเซียนพระจะไม่ขายพระเก๊
อืม
ถ้าขายเก๊เนี่ยศักดิ์ศรีความเป็นเซียนมันหายเซียนพระเนี่ยเขาต้องการขายเร็วได้เงินเร็ว
อืม
แล้วยิ่งขายถูกลูกค้ายิ่งติดใจ
ต้องของแท้เท่านั้น
อืม
ใช่ยิ่งมีลูกค้ามากเนี่ยถ้าเจาะลึกวงการพระเราจะแยกเป็นสนามพระ กับบ้านคนถ้าในสนามพระเนี่ยถ้าคนขายมีความรู้ก็จะไม่ตีราคาหลุดก็จะปกป้องทรัพย์สินตัวเองได้ปกป้องพระตัวเอง
อืม
อ่า
ได้
อ่า
ในทางกลับกันคนซื้อถ้าไม่รู้ซื้อเก๊ไป เงินก็ศูนย์
อืม
อันนี้เขาเรียกสนามพระเขาเรียกคุณมีตังผมมีตังคุณมีกล้องผมมีกล้องเอาความรู้มาวัดกัน
อ่า อ๋อ
ดังนั้นการซื้อของหลุดของฟุกในสนามพระเนี่ยเราถือว่าว่ากันไม่ได้ประเด็นน่ะคือทุกวันนี้เรื่องราคาเนี่ยทุกคนรู้หมด
อ่า ครับ
แต่ที่ไม่กล้าตีราคาจริงอ่ะเพราะไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า
แล้วถ้าเกิด
อืม
SK Check เนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายยังไงหรืออะไร
100 ต่อ 1 องค์ครับเราซื้อพระแบบนี้มาเนี่ย
อืม
เรามาส่งกับ SK Check เรารู้ว่าแท้100พระในบ้านเรามีคนขอซื้อ1,000จะลืมนะพระเครื่องในบ้านเป็นทรัพย์สินที่เป็นมรดกไม่มีทุน
อืมอืมอืม
ยิ่งถ้าเป็นพระหลักแสนนะ
อ่า
เราเช็คแล้วว่าแท้เรากล้าที่จะ ไปตี100,000เขาอาจจะซื้อเรา 70,000 80,000
แต่เราลงทุนแค่100
ก็ยังดีกว่าที่
ไปโดนหลอก
ไม่รู้ว่าแท้แล้วโดนเขาหลอก
อ่า
กับ2เราไปโดนหลอกขายพระเก๊มาเรารู้ว่าเก๊เนี่ยเราก็จะไม่โดนเก๊แบบนี้อีกถ้าถามว่าเรายังไม่รู้ว่าอันนี้เก๊อ่ะ มีคนมาขายแบบนี้อีกเราก็อาจจะซื้ออีกตำหนิในพระใช้การแยกบล็อกว่าบล็อกเนี้ยเป็นบล็อกที่ทันหลวงพ่อหรือไม่ทันตำหนิไม่ได้ใช้ในการแยกแท้เก๊ครับผมจะบอกให้ทุกวันนี้คนโดนพระเก๊เพราะตำหนิ
อืม
เพราะของเก๊มันถอดพิมพ์มาจากพระแท้มันมีตำหนิเหมือนกันสังเกตไหมครับทุกวันนี้คนโดนพระเก๊เพราะมันมีตำหนิตรงกับที่ลงหนังสือ
เขาบอกว่ามันใช้คอมพิวเตอร์ในการทำบล็อก
ก็ ต้องเรียนนะจริงว่าจริงๆบล็อกคอมพิวเตอร์ก็เป็นเรื่องโกหกครับคือจริงๆคอมพิวเตอร์ไม่สามารถผลิตบล็อกพระเก๊ได้บล็อกพระเก๊คือการใช้การถอดซิลิโคนจากเหรียญแท้
โอ้ย โอ้ยเอ้ยผมเคยดูเขาแบบคลิป
ไปทำบล็อก ต้องย้อนไปต้องไปดูในคลิปของเพจพระเครื่องสันขวาน
YouTube ใช่ใช่เข้ามาดูได้
คือคนทำเก๊เนี่ยเขาหลอกเมื่อถ้าบอกวิธีการผลิตจริงๆอ่ะเดี๋ยวคนก็จะไปจับได้ว่าเก๊มาดูยังไง SK Check ทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาจุดบอดของวงการพระที่เกิดขึ้นแล้วไม่มีใครแก้ถ้าผลไม่เป็นที่พึงพอใจไปร้องเรียนในกลุ่มเฟซได้แล้วองค์ที่มีปัญหาเนี่ยแอดมินเราก็จะดูแลให้ส่งตัวจริงมาผมมีไลฟ์สดในทุกคืนก็เอาองค์นั้นน่ะมาบรรยายในไลฟ์สดแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมด้วย
คนอื่นต่ออีก
ว่าใช้หลักเกณฑ์หลักการอะไรในการที่พิจารณาพระแต่ละองค์ว่าแท้หรือเก๊แอปพลิเคชัน SK Check สามารถสมัครเข้าไปได้ทาง
ครับ
Line แอดนะสแกน QR code เข้าไป นะแล้วก็จะมีแอดมินคอยดูแลตรวจเช็คองค์ละ100 บาท
ครับ
รู้ผลภายใน24 ชั่วโมง
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นพระที่ตลาดต้องการ
ครับ
เซียนพระกดไปขอซื้อแน่นอนซึ่งเมื่อรู้ว่าแท้แล้วเนี่ยใครก็หลอกเราไม่ได้ใครที่มีปัญหาเรื่องจะจ่ายค่าเทอมลูก
อืม
ใครที่มีปัญหาที่จะใช้หนี้ใช้สิน
ต้องใช้เงินฉุกเฉิน
อาจจะฉุกเฉินบางบ้านไม่ได้มีพระองค์เดียวบางบ้านมีพระหลายองค์
ครับ
บางทีองค์ละหมื่นเนี่ย10 องค์แสนแล้วนะครับบางองค์ถ้าเกิดมีองค์ละ200,000เนี่ย
อืม
บางบ้านมี10 องค์ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่
ใช่
แต่ส่วนมากคนที่ฟุกกับพระมักจะเป็นเซียนพระ
อ
ทำไมืไม่ใช่เจ้าของพระ
ม
SK Check จะทำให้เจ้าของพระเป็นเศรษฐีไม่ใช่เซียนพระเป็นเศรษฐี
เมื่อก่อนที่จะมี SK Check เนี่ยพี่โอ๊ตเขาจะนัดทุกวันพุธให้โทรมาจองคิวเป็นร้อยคิวแล้วต่อแถวยาวนั่งพี่โอ๊ตก็ไปนั่งส่องมีเซียนมานั่งรอเดี๋ยวนี้สะดวกสบายผมว่าเข้าแอป
ใช่ก็เป็นอีก
ไม่ต้องออกมา
นิมิตใหม่อีกมิติหนึ่งในการสำหรับที่จะสร้างความสบายใจให้กับเจ้าของพระ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ครับ
นะครับส่วนคุณจะเอาไปปล่อยต่อหรือยังไงก็เรื่องของคุณ
ดีเลย ครับ
ใช่
แล้วคุณเป็นเจ้าของ
อืม
ครับ
นะครับ